ดูแต่รูปแล้วกันเนาะไม่อยากบรรยายอยากร้องไห้เห็นภาพนี้แล้วอยากร้องไห้ ฝรั่งเขายังไม่ทิ้งกันเลย แล้วคนไทยล่ะทิ้งกันไหม เจ้าของร้านอาหารฝรั่งเขาทำอาหารแจกพวกฝรั่งด้วยกันที่ตกค้างอยู่เมืองไทย อันนี้คือเจ้าของร้านอาหารนะคะ ทำข้าวกล่องแจกเพื่อนฝรั่งด้วยกันที่ว่าตกค้างอยู่ในเมืองพัทยานะคะ เห็นแล้วน้ำตาไหล ถ้าเราเป็นพวกเราไปตกค้างอยู่เมืองนอกแบบนี้เขาจะมีให้เรากินแบบนี้ไหมเนาะ แถวยาวมากค่ะแถวยาวมาก แต่ว่ามีแจกทุกวันนะคะตรงโค้งมัชฉานุ วันละหนึ่งร้อยกล่อง สำหรับฝรั่งและคนไทยนะคะ เห็นแล้วน้ำตาไหลอ่ะ อันนี้คือฝรั่งนะคะที่ทำแจกไม่ใช่คนไทย แต่ว่าก็แจกทั้งคนไทยทั้งฝรั่งที่มายืนต่อแถวนะคะ อยากมีตังค์เนาะอยากทำอย่างนี้บ้างอะ ฝรั่งเขาก็ไม่ทิ้งกันนะคะอย่าว่าแต่คนไทยเลยตอนนี้ เจ้าของร้านน่ารักมาก จะพอไหมอะแถวยังอีกยาวมากเลยอะ เขามีโควต้าแค่วันละหนึ่งร้อยกล่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนไทยก็มายืนต่อแถวกันเต็มไปหมดเลย แถวยาวมาก แต่เขาก็เอ่อจะเลือกให้เพื่อนฝรั่งก่อนเนาะถ้ามา แต่ก็แจกทุกคน ที่มาต่อแถว แต่ถ้าฝรั่งมาก่อนเขาก็จะให้เพื่อนฝรั่งเขาก่อน เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะว่า ฝรั่งเขาคงจะไป หาเดินเลาะเอาของแจกเหมือนคนไทยไม่ได้ ต้องเข้าใจเนาะ พวกที่ตกค้างเยอะมากเลยค่ะตามชายหาดตามอะไร ถ้ามีเงินก็จะไปทำแจกอย่างนี้บ้างเหมือนกัน แต่บังเอิญตอนนี้รวยมาก นี่ไม่ได้มารับข้าวกล่องนะคะแต่ว่าพอดีเพื่อน ที่เป็นเจ้าของร้านให้มาช่วย ถ่ายให้หน่อยก็เลยต้องมา วินมอไซค์ก็มารับเหมือนกันนะคะ แจกหมดค่ะ ที่ว่ามารอมาต่อแถว เขาให้ไปต่อแถว
พาเข้ามา
อ๋อ จะพอไหมล่ะหนังข้าวจะหมดแล้ว
บ่ได้ มันบอกให้ไปต่อเลย
เออเขาให้ไปต่อแถว
อากี้เข้ามาด้วยไง
อ๋อ อ๋อไม่ไปแทรกเลยมันยังออกรถไปแทรก
เพราะว่าฝรั่งเขาก็ต่อไง
เขาจะได้อีกอะไม่แทรกเขา
เนาะไปยืนต่อแถวแล้วคงพอหมดแล้วนะ ไม่น่าจะพอหรอกดูแล้วอะ มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ เอาเขาให้คนละกล่องจะเอาสองอีกแล้ว
พอแล้ว
ข้าวก็จะหมดแล้ว เห็นไหมเขาให้ฝรั่งก่อน เหมือนกับเขาก็รู้เนาะ เขาจะให้เด็กก่อน หมดแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งร้อยกล่อง นี่คือเจ้าของร้านนะคะ
Осталось. Все можно говорить. Мы с удовольствием вам поможем, потому что случилась вот такая вот беда. Мы, конечно, понимаем. И расселяем вас в отеле. Отель находится на Джампине, так что у кого есть нет возможности еще раз повторюсь, заселиться, звоните, пишите на WhatsApp. WhatsApp будет указан, так что welcome.
Thank you.